สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาฟมาราธอนประจำปี 2566 ครั้งที่ 29 วันนี้เวลา 8:49 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาฟมาราธอนประจำปี 2566 ครั้งที่ 29 ในการนี้ทรงพระดำเนินนำข้าราชการนักเรียนนายร้อยและประชาชนเดินวิ่งเส้นทางจากหน้าลานกองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าผ่านพิพิธภัณฑ์ 100 ปีสิ้นสุดที่กองวิชาประวัติศาสตร์ระยะทาง 800 เมตร สำหรับการแข่งขันรายการนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกและโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารวมทั้งส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อให้กำลังพลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหน่วยราชการและประชาชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดจนสร้างเครือข่ายสุขภาพ โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานและพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันเดินวิ่งเขาชะโงกซุปเปอร์ฮาฟมาราธอนประจำปี 2565 ถึง 2566 ในประเภทระยะทาง 33 กิโลเมตร 16 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร รวม 370 รายรวมทั้งผู้ชนะเลิศการแข่งขันยิงปืนการกุศลประจำปี 2565 และ 2566 จำนวน 76 ราย และผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินเล็กจำนวน 48 ราย ซึ่งรายได้จากการจัดการแข่งขันจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 16:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ริมป้อมเพชรเดิมชื่อว่าวัดทองต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดทั้งหมดจึงถือว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์จักรีลักษณะสถาปัตยกรรมของวัดตัวโบสถ์จะตกท้องช้างทำให้คล้ายท้องเรือสำเภาซึ่งเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดั่งนาวาธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยา ภายในวัดมีจิตรกรรมฝาผนังรูปยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชต้นฉบับที่เคยเห็นกันในหนังสือเรียนวาดโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกรจิตรกรเอกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ด้านบนของผนังภายในพระอุโบสถรายล้อมไปด้วยภาพเทพพนมนับร้อยองค์ลอยอยู่ในวิมานที่มีขนาดลดหลั่นกันตามระยะใกล้ไกลตามลักษณะของทัศนียภาพแบบตะวันตกที่เคยมีการวาดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ส่วนด้านล่างของผนังเป็นภาพเรื่องราวของมหาเวสสันดรชาดกและสุวรรณสามชาดก จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังพระวิหารทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชจำลองพระประธานประจำพระวิหารทั้งนี้ปัจจุบันวัดสุวรรณดารารามมีพระเมธีวชิรธาดาเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 15 รูป ต่อมาเวลา 17:59 น.เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารตั้งอยู่ตอนท้ายบนเกาะลอยน้ำพระราชวังบางปะอิน โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานประทับที่พระราชวังบางปะอิน โดยมีพระอุโบสถสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ศิลปะสมัยกลางของยุโรป เลียนแบบโบสถ์คริสต์ ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่าพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสที่บริเวณฐานชุกชีสร้างเหมือนที่ตั้งไม้กางเขน ฝาผนังพระอุโบสถด้านหน้าพระประธาน มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 ประดับด้วยกระจกสี ภายในบริเวณวัดยังมีหอพระคันธรราช พระพุทธรูปยืนปางขอฝน หอพระพุทธศิลาประดิษฐานพระพุทธศิลาปางนาคปรก ฝีมือช่างขอมอายุนับพันปี ที่อัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระบรมรูปทรงม้า สุสานสวนหินดิษสกุลอนุสรณ์สำหรับประดิษฐานพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เจ้าจอมมารดาชุ่มในรัชกาลที่ 4 และอัฐิของราชสกุลดิศกุล ต้นพระศรีมหาโพธิ์หน้าพระอุโบสถที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลูกพระตำหนักสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ประทับขณะทรงผนวดและจำพรรษาที่วัดนี้เมื่อปี 2426 รวมไปถึงกุฏิสงฆ์และหอพระไตรปิฎก โดยหมู่อาคารต่างๆล้วนเป็นศิลปะแบบตะวันตก จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าหน้าพระอุโบสถ ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงพาดผ้าไตรระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระอาราม ทรงวางผ้าไตรที่พานแว่นฟ้า พระราชวชิรสารสุธีอเนกมนุนโยเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติพิจารณาผ้าป่า ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา 25 รูป สามเณร 147 รูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2566 ณ วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 19:24 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดขึ้นเพื่อนำปัจจัยสร้างกุฏิสงฆ์โรงครัวและสมทบทุนเพื่อบำรุงค่าน้ำค่าไฟรวมไปถึงทำนุบำรุงศาสนสถานและถาวรวัตถุภายในวัด โดยวัดแห่งนี้ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารให้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมผสมผสานศิลปกรรมแบบล้านนา ทรงดำเนินงานวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระมหาชนกเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายและให้ข้อคิดต่อการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ส่วนฝาผนังด้านหน้าพระประธานเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและทรงสร้างพระพุทธปฏิมาสิริพานิรมิตพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานในวิหาร นอกจากนี้ภายในวัดยังมีบ่อน้ำทิพย์ที่พระครูวรเวทวิสิทธิ์หลวงปู่ครูบาธรรมชัยธรรมชโยเดินธุดงค์มาพบและดำเนินการก่อสร้างวัดเมื่อปี 2551 โดยชาวบ้านเชื่อว่าบ่อน้ำทิพย์นี้เป็นที่อยู่ของอุชุนาคราชและเป็นบ่อน้ำที่มีน้ำซับในดินไหลออกมาไม่ขาด จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีเตรียมร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกปีนี้เป็นครั้งที่ 30 เตรียมพบปะผู้นำและภาคเอกชนเอเปกขยายโอกาสประเทศไทยในเวทีโลกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เอเปกคือความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก มีสมาชิก 21 เขตเศรษฐกิจ มีประชากรรวมกันมากกว่า 3,000 ล้านคน หรือคิดเป็น 38% ของประชากรทั้งโลก และในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 30 ที่นครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 12 ถึง 19 พฤศจิกายน ภายใต้หัวข้อการประชุม การสร้างอนาคตที่ยืดหยุ่นและยั่งยืนสำหรับทุกคนด้วยการผลักดันความเชื่อมโยงด้านการค้า ความยั่งยืนและนวัตกรรม ความเท่าเทียมและความครอบคลุม โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำคณะเข้าร่วมการประชุมด้วย และจะใช้โอกาสนี้ตอกย้ำนโยบายประเทศไทยเปิดแล้ว และสานต่อผลลัพธ์จากการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกเมื่อปีที่แล้ว ในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ถูกหยิบยกมาพูดคุยในเวทีเอเปกเป็นครั้งแรกในการประชุมที่ไทยเป็นประธาน
ไทยเราก็จะเสนอก็เน้นอย่างเดิมครับก็คือเน้นเรื่องของ BCG เน้นเรื่องทิศทางของการพูดง่ายๆว่าพลังงานสะอาดนะครับ Green Energy ส่งเสริมเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับ Bio Economy Green Energy Circular Economy นะครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเทรนด์ใหญ่ของโลกสหรัฐอเมริกานักลงทุนทางตะวันตกสหรัฐอเมริกาเนี่ยเวลานี้จะลงทุนเนี่ยเขาจะเน้นกองทุนต่างๆเขาจะเน้นให้ทุนมาเพื่อการพัฒนาเปลี่ยนจากพลังงานฟอสซิลมาเป็นพลังงานสะอาด
ทั้งนี้ไทยเตรียมผลักดันเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก การเชื่อมโยงมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย ผ่านโครงการแลนด์บริดจ์และการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนผ่านการท่องเที่ยว การสานต่อเป้าหมายกรุงเทพเรื่องการปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์ การสร้าง ecosystem รองรับการลงทุนที่ใช้พลังงานสะอาด การส่งเสริมการค้าดิจิทัล อีคอมเมิร์ซ รวมถึงการขจัดความยากจนและความเหลื่อมล้ำ
พอพูดถึงเรื่องแลนบริดจ์เนี่ยนะครับเขาสนใจกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแลนบริดจ์มันจะเป็นแม่เหล็กตัวหนึ่งที่จะดึงดูดให้ นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยอย่างเช่นอุตสาหกรรมรถ EV เนี่ย เขาสนใจมากเพราะถ้ามีแลนบริดจ์เมื่อไหร่นะครับมาตั้งโรงงานในเมืองไทยเนี่ยมันส่งออกไปได้ทั่วเลยใช้ไอ้ facility เนี่ยที่แลนบริดจ์เนี่ยครับไปทั่วโลกก็จะดึงดูดเมกะโปรเจกต์ระดับ 1.4 ล้านล้านเนี่ย มันมีแต่คนสนใจครับ
ในการประชุมเอเปก 2023 นี้นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมในกรอบสำคัญ โดยเตรียมเข้าร่วมเวทีประชุมระดับรัฐมนตรีคลังเอเปกเพื่อเพิ่มโอกาสการลงทุนไทย การกล่าวถ้อยแถลงความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในการประชุม CEO Summit การเข้าร่วม Exclusive Dinner กับผู้บริหารภาคเอกชนระดับโลกของสหรัฐ อย่าง Genstar Capital CEO of Hewlett Packard รวมไปถึงการเข้าร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีจะได้หารือทวิภาคีกับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก อาทิเปรู ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น รวมทั้งภาคเอกชนรายใหญ่ในสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเทสลา Microsoft Amazon Google และ Intel เพื่อสนับสนุนการค้าการลงทุนในไทย อีกทั้งจะได้เยี่ยมชุมชนไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ